ของแคปซูลมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าข้าวเราเกิดโรคอ่ะมันจะแก้ปัญหาได้ไวตรงที่ว่าข้าวชะงักแล้วไงแต่ใส่แคปซูลไปแล้วนี่
คือ ข้าวมันไม่ค่อยขึ้นแล้ว
จะแก้ปัญหาได้ไว
คือข้าวมันไม่ขึ้นพร้อมกัน
ค่ะข้าวมันจะเสียแล้วอ่ะ
นะครับ จะเสียแล้ว
แคปซูลจะแก้ได้ไว
ครับก็คือตัวนี้มันจะไปช่วยให้ข้าวที่มันหล่มหรือว่ามันไม่ค่อยขึ้นเท่าเขาเนี่ยมันขึ้นไปพร้อมๆกันทันเขาหมดเลยครับแล้วหลังจากนั้น
ค่ะ
พอมันขึ้นเสมอแล้วรู้สึกเรื่องของรวงเรื่องของอะไรเป็นไงบ้างตอนนี้
ต้นข้าวแข็งแรง
ต้นข้าวแข็งแรงมาก
ค่ะ
ข้าวแข็งแรงนะครับ
ต้น ตัวนี้มันจะ
ตัวนี้นะแต่ใช้ยังไง
3แคปซูลต่อ200 ลิตร
3แคปซูลนะครับ200 ลิตร
ค่ะ
พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยแกะเม็ดออกดำเลย
ดำเลย
ดำเลยนะครับดำเลยตัวนี้
3 ถึง 7 วันจะเห็นผลเลย
แค่3 ถึง 7 วันเท่านั้น
ผสมวินิกิน
นะครับ
ค่ะ
พี่น่าแต่ใจร่วมกันกับวินเนอร์กรีนไหม
ผสม วิตามินด้วย
ใช้วินเนอร์กรีนกี่ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเนี่ย
300 ซีซี
300 ซีซี นะครับ
วินโฟ 100 ซีซี
วิ นโพ100ด้วยใช้3ตัวครบสูตรเลย
ค่ะ ค่ะ
3ตัวครบสูตรเลยถือว่า เห็นผลไว
ค่ะ
เห็นผลไวและประทับใจกันตรงนี้
ตัวนี้จะแก้ปัญหาตอนที่ว่าเกิดหนอนเกิดอะไรอะใบข้าวไหม้แล้วอะ
อ๋
ตัวนี้จะช่วยให้ใบข้าวเปลี่ยนใหม่
อหมายถึงเรามีสภาพในเรื่องของความก็เรียกว่าความที่มันโดนหนอนเนี่ยมัน
แล้ว ค่ะ
หนอนกอเนี่ยมันเล่นงานแล้วเนี่ย
ใช่ต้นข้าวโทรมแล้วอะ
แล้วทำให้ต้นข้าวมันโทรมเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาไวเลยตัวนี้เลย
ค่ะ ฟื้นได้ไว ต้นแข็ง
โอ้โหตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้ จะช่วยของวิตามินได้ดีมากของตัวนี้
อ๋อคู่กันเลย
จ้ะ
โอเคแล้วตอนนั้นมีก็เรียกว่าหนอนกอนี่ก็เห็นผลไปละ
คู่กัน ค่ะเห็นผลแล้ว
เดี๋ยววันนี้เรามาก็จะได้ดูในเรื่องของรวงข้าวที่มองเห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามาดูกันอีกทีคือวันนี้ผมฝากไว้นิดหนึ่งสำหรับทุกๆคนเลยในเรื่องของข้าวเนี่ย คือมันยังไม่วัดผลกันในเรื่องของว่าได้มากได้น้อยเนี่ยมันต้องวันเกี่ยวคิดว่าน่าจะได้สักไร่ละ
ค่ะ น่าจะเอาไล่แล้ว100 ถังอะงวดเนี้ย
100 ถังแน่นอน100 ถังแน่นอนการัน
ละเกวียนละเกวียน
ตีนะครับปกติได้เท่าไหร่แปลงนี้ปกติ
ก็ทำ100 ไร่มันจะได้แค่6,000นะได้60 ถัง
60 ถังแค่นั้นโอ
จ้ะค่ะ
้
สองรอบ
ถ้าได้100 ไร่นี่พระเอกเลยว่าเถอะ
เพิ่มมาเกือบเท่าตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
10,000 ถังค่ะ
นะครับ
ต้นทุนนี้ดูแล้วลดไปเยอะไหมครับ
ต้นทุนตอนนี้นะแต่ใช้รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายเลย
น่าจะลดต้นทุนได้ประมาณ50,000 บาท
ลดลง 50,000 บาทเลย
ค่ะ 50,000 บาท
โอ้โหบางคนบอกว่าแพงยังไม่กล้าใช้แต่ตอนนี้คือลดลงแล้วเรารู้แล้วว่าจบแล้วตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องฉีดบ่อย
ใช่ใช่ใช่นะครับก็
ฉีดแค่3 ครั้งเองจบเลยค่ะ
อ๋อครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่คือข้าวที่เอามาให้ดูด้วย
ค่ะ
ข้าวกำลังตอนนี้กำลังเป็นแบบนี้หมดเลย
ข้าว ตัวนี้มันจะเป็นวัชพืชมันขึ้นไงคะมันขี่ไว้เลย
อ๋อ หมายถึงว่าหญ้ารกมาก
อันนี้ ค่ะ ขี่จนข้าวแย่เลยอ่ะ
แล้วตอนนี้
อันนี้ก็ไปเกี่ยวหญ้าออก พอเกี่ยวหญ้าออกแล้วข้าวมันออกรวงก่อนเขาเลยเหลืองก่อนเขา
อ๋อ เรื่องก่อนเขาโอเค
ค่ะ ฉีดยาตัวนี้ไป
สุดยอดถือว่าสุดยอดไหมครับ
ค่ะสุดยอด
สุดยอดโอเคนะครับตอนนี้ก็เรียกมาประชุมกันขนาดนี้โอเคแล้วครับขอบคุณน้าแตนมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคปรบมือให้น้าแตนด้วยนะครับ